เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
นายกรัฐมนตรีงดให้สัมภาษณ์สื่อทำเนียบหลังตั้งฉายาชำรุดยุทธโทรมโฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีเตือนปีใหม่เที่ยวปลอดภัยโชว์ใบรับรองฉีดวัคซีนสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประกาศแจ้งสื่อมวลชนขอความร่วมมืองดดักสัมภาษณ์บริเวณทางเชื่อมตึกไทยและตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลซึ่งตามปกติแล้วสื่อมวลชนสามารถดักรอสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้บริเวณทางเชื่อมและประตูด้านหน้าตึกสันติไมตรีหลังนอกค่ะทั้งนี้การงดสัมภาษณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายหลังที่สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลได้ออกฉายาประจำปีว่ารัฐบาลยื้อยุดและให้ฉายาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าชำรุดยุทธโทรมค่ะ ด้านนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่านายกรัฐมนตรีกล่าวถึงในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ได้กำชับให้แต่ละจังหวัดเข้มงวดเฝ้าระวังคัดกรองประชาชนที่เดินทางกลับบ้านและเมื่อกลับมาทำงานให้นายจ้างสถานประกอบการตรวจคัดกรองบุคคลที่กลับจากการไปเทศกาลปีใหม่ด้วย Antigen Test Kit และพร้อมให้ทุกคนใส่ใจเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพราะว่าจะมีการตรวจทั้งการเดินทางตั้งแต่การขึ้นเครื่องบินร้านอาหารและขอให้ไปฉีดวัคซีนเพื่อให้มีระบบการลงทะเบียนบันทึกที่ถูกต้องและนำไปใช้อ้างอิงได้ค่ะพร้อมกันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีห่วงใยการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ขอให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการกวดขันวินัยจราจรอย่างจริงจังเจ้าหน้าที่เน้นบังคับใช้กฎหมายเข้มกับสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุทั้งการขับรถเร็วและการเมาสุราขณะขับขี่ขอให้ประชาชนร่วมกันปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังมอบหมายกระทรวงสาธารณสุขเตรียมความพร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขทั้งส่วนกลางและจังหวัดพร้อมขอให้ทุกคนยึดหลักอนามัยส่วนบุคคลป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยค่ะ ต่อกันที่ราเมศเผยพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่คุยส่งผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่ค่ะ นายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีที่มีการเลือกตั้งซ่อมหลายเขตที่เกิดขึ้นว่าพรรคประชาธิปัตย์ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองภายใต้กรอบของกฎหมายทุกการตัดสินใจเป็นไปตามสถานการณ์และความเหมาะสมการส่งหรือไม่ส่งผู้สมัครไม่มีความจำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยคำว่าพรรคการเมืองอื่นหรือปัจจัยคำว่าพรรคร่วมรัฐบาลแต่คำนึงถึงสาระสำคัญของความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ค่ะคณะกรรมการบริหารพรรคมีดุลยพินิจในการพิจารณาทุกคนและเมื่อตัดสินใจส่งผู้สมัครในเขตเลือกตั้งใดแล้วก็สู้กันอย่างเต็มที่ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย ทั้งนี้ในเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดชุมพรที่มีสมาชิกพรรคได้ลาออกไปช่วยพรรคการเมืองอื่นนั้นเชื่อจะไม่มีผลกระทบต่อผลการเลือกตั้งเพราะเขตเลือกตั้งดังกล่าวประชาชนได้เห็นและสัมผัสได้มาโดยตลอดว่าอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ได้ตั้งใจทำงานอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดมาสิ่งสำคัญที่พรรคจะต้องรณรงค์ต่อจากนี้ก็คือให้ข้อมูลประชาชนเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมจะต้องไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพราะคือส่วนสำคัญที่สุดในการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยในวันข้างหน้าส่วนเรื่องการเลือกตั้งซ่อมในเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนั้นขณะนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาค่ะหากมีความเคลื่อนไหวในส่วนนี้จะแถลงให้ทราบต่อไป ปิดท้ายที่ล่าสุดประชาชนแห่ Walk-in ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 วันสุดท้ายฟรีแน่นโรงพยาบาลปากเกร็ด ภายหลังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีได้มีการประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 โดยโรงพยาบาลปากเกร็ดซึ่งเป็นวัคซีนไฟเซอร์รอบสุดท้ายของปี 2564 สำหรับประชาชนทุกพื้นที่ซึ่งให้บริการเพียง 2 วันเท่านั้นระหว่างวันที่ 27 และ 28 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 12 น.ค่ะให้บริการทุกคนหากมาในเวลาที่กำหนดและต้องมีเงื่อนไขคือผู้ที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา 2 เข็มหรือสูตรไข้ซิโนแวคบวกแอสตราเซเนกาที่ฉีดเข็มที่ 2 เป็นเวลา 3 เดือนขึ้นไปหรือก่อนวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาค่ะหากคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขสามารถ walk in ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนโดยหลักฐานสำคัญสำหรับการเข้ารับการฉีดวัคซีนนั้นก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและหลักฐานการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ค่ะโดยบรรยากาศ Walk-in สำหรับผู้ประสงค์เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 นะคะที่โรงพยาบาลปากเกร็ดก็พบว่ามีประชาชนที่ประสงค์ทยอย Walk-in กันอย่างคึกคักซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ที่เข้ารับวัคซีนในวันนี้มีการป้องกันตัวเองเบื้องต้นด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแต่ยังไม่ค่อยมีการเว้นระยะห่างทางสังคมเท่าที่ควรค่ะ จบการเสนอข่าว 12:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.